สวัสดีครับวันนี้นะครับมาแกะกล่องปืนที่ส่งมาขายนะครับนี่นะครับ ยังไม่รับการแกะมานะครับ โอเคเรามาแกะให้ดูกัน เป็นกล็อก19นะครับ นี่นะครับ เป็นงาน WE นะครับ ตัวนี้เป็นกล่องแบบเก่าเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวมาลองทดสอบกันนะครับเดี๋ยว ลูกหมดนะครับ สไลด์ค้างนะครับ โอเคเดี๋ยวมา ถอดดูระบบกันนะครับ นี่นะครับ เคี้ยวท่อนอกนะครับไม่หัก ท่อดูจะเป็นปกติดีสภาพสวยนะครับสภาพใหม่เลย ก็จะมีรอยนิดๆหน่อยๆนะครับนี่นะครับ รอยถลอกนะครับ โอเคเดี๋ยวมาเติมแก๊สแล้วก็ยิงทดสอบเลยดีกว่าเพราะเมื่อสักครู่นี้เพิ่งทำคลิปทดสอบก่อนส่งไปนะครับเดี๋ยวก็ถือโอกาสทดสอบตัวนี้ไปเลยเนาะตัวนี้ก็คร่าวๆนะครับตัวนี้ สภาพสวยนะครับ นี่ครับเป็นกล็อก19นะครับ แก๊สนะครับไม่แน่ใจว่ารั่วซึมหรือเปล่าแต่ว่าเราใส่กระสุนไปก่อนเลยดีกว่า นี่ครับ ใส่ค่อนข้างเยอะเลย ทดสอบเต็มระบบ มีเสียงรั่วนะครับ นี่ครับเดี๋ยวทำการแก้ไขนะครับแต่ขอดูระบบก่อนเนาะ ดูซิว่าจะยิงจนแก๊สหมดได้ไหม โอ้ ยิงจนลูกหมดนะครับแก๊สยังไม่หมดเลย ลูกหมดสไลด์ค้างนะครับตรงนี้ระบบปกตินะครับติดที่แค่ตัว แมกกาซีนรั่วซึมนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวทำการแก้ไขนะครับ แล้วก็จะลงขายอีกทีนะครับตัวนี้นะครับหรือถ้าสนใจเนี่ยสั่งมาก็ได้นะครับเดี๋ยวทำการแก้ไขให้นะครับตัวนี้แมกกาซีนนี้นะครับถ้าสนใจนะครับจะส่งปืนมาขายก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับหรือต้องการซื้อนะครับก็ ติดต่อเข้ามาได้เช่นเดียวกันครับสอบถามพูดคุยก็ลองทักกันเข้ามานะครับรายละเอียดในการติดต่อจะขึ้นมาให้นะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ